เดี๋ยวนี้มาเที่ยวสมวัดลองคนาอาณาจักรบ้าจันมาละดีมาเวสันพัฒนา <c oughs> <c oughs> โนกวันเว่กวาง่ย่า挡路ย่า转弯头路นนสวยดยอะตุร <noise> ฮ<楽>ัยราบิดอโนอกกิตนโตบะโเจัวไม่หวัโอกิวันเว่ยฮอกกอลีวางสิ่ั่วอ นี่เมนวัดล่องคุณเนาะล่องคุณซึ่งใครน้ป่ป่าป่ากุบะงานทีวัดเนาะ มันอนำมอตอดตคลาสนางุนาถอดรองเท้าแลถือไปวางด้านในเลยครับ้าาเรวนาเรว